สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูซิว่า เส้นทางรักถัดจากนี้ไปของคุณจะเป็นเช่นไรบ้าง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาการของรักแบบไหนก็ตาม เส้นทางรักถัดจากนี้ไปนะคะด้วยเป็น guideline ด้วยเป็นบันเทิงด้วยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดู ดูไปเถอะ <laughs> ห่างหายไปหนึ่งวันคิดถึงอาจารย์หรือเปล่า มาดูกันต่อนะจ๊ะว่าเส้นทางรักของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไป โอเคไหม มากันที่ธาตุถัดมาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เรามาดูเรื่องของตัวตนของคุณความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณแล้วก็ไปที่เส้นทางรักนะจ๊ะมาดูกันสิพลังงานหลักเป็นไง อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ รับแค่10ที่จำนวนจำกัดเท่านั้นเรียนที่กรุงเทพ สีลมซอย3ประมาณนั้น เรียน คุณต้องสำรองที่นั่งก่อนเพื่อเอาหนังสือไปอ่าน เพื่อที่จะ รู้ความหมายของไพ่พอรู้ความหมายของไพ่ถึงจะตีความหมายไพ่ได้นะคะ มาวันนั้นคุณจะต้องตีไพ่ได้ การงานการเงินความรักคุณต้องอ่านไพ่ได้ด้วย รับน้อยเพราะว่าอาจารย์อยากจะดูแลอย่างทั่วถึง แล้วก็มีคอร์สของ เรียนออนไลน์ด้วยนะคะ เรียนออนไลน์เป็นคอร์สตัวต่อตัวเลยสำหรับการเรียนออนไลน์ ถ้าสนใจก็ add ไลน์มาคุยใต้คลิปนี้ โอเคไหมมา ไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณ7ดาบ ระวังของหาย ระวังของหายด้วยโทรศัพท์หายกระเป๋าสตางค์หายของหาย การโจรกรรมข้อมูลถูกขโมย หรือการถูกติฉินนินทาว่าร้าย เราจะทำหรือไม่ทำก็ไม่รู้ว่าคนเขาเอาเราไปนินทา พูดต่อหน้าไม่พูด พูดลับหลังให้ระวังให้ดีนะคะ หรืออีกนัยยะสำคัญหนึ่งคุณอาจจะไป ทำอะไรลับหลังใครก็ได้ หรือคุณเป็นคนอาจจะทำอะไรก็ปิดบังซ่อนเร้น แอบย่องย่องลับลับล่อล่ออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยน่าจะ ตอนนี้เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะไฟเหนื่อย10ไม้เท้า10ไม้เท้าเหนื่อยเครียด แต่ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการไปปาร์ตี้หรือการได้เจอเพื่อนฝูงทำให้ผ่อนคลายในอารมณ์ในความรู้สึก การงานการเงินยังคงมีความมั่นคง แต่ค่าใช้จ่ายเยอะ งานหนักงานเหนื่อย แล้วสิ่งที่คุณต้องแบกรับไว้เต็มบ่าเต็มไหล่นี้มันเยอะมากแต่คุณก็จะสามารถจัดการบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีมีเกณฑ์ของการอยากได้เงินหรือได้เงินก้อนโตมาไม่รู้แหละเงินเป็นแสนเงินจากฟ้าเงินจากการทำงานเงินจากการขายที่หรือบางคนมีโอกาสของการได้ครอบครองที่ดินอารมณ์นี้ไฟนะจ๊ะเรื่องราวเก่าๆในอดีตย้อนคืนกลับมาหาคุณอีกแล้วหรือเปล่าเรื่องราวในอดีตไม่ว่าคุณจะ คิดถึงเรื่องอะไรก็ตามสิ่งเก่าๆในอดีตคนเก่าๆในอดีตความรู้สึกเก่าๆในอดีตย้อนคืนกลับมาสิ่งที่คุณเคยคิดจะตัดออกจากความรู้สึกมันย้อนคืนกลับมาไม่รู้เพราะอะไรนะจ๊ะ ในการงานของคุณเนี่ยคุณพยายาม กำลังพยายามมองหาเส้นทางของการสร้างรายได้ หลายๆอย่างเลยนะ หรืออาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุน หุ้นส่วน partner กับกัลยาณมิตรได้กับเพื่อนได้กับคนเก่าๆได้เหมือนกันนะคะ ในด้านของความรักจิตใจในด้านของความรักคุณเป็นคนที่มีอารมณ์มั่นคงดีนะ ไพ่ของ King of Pentacles เนี่ยไพ่ของคนที่มีอารมณ์มั่นคง อยากได้ต้องการรู้สึกเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละค่ะรักโลภโกรธหลงเป็นเพียงแต่คุณเก็บอารมณ์อยู่ นะจ๊ะต่อให้คุณจะเครียดกับความรักต่อให้คุณจะคิดถึงคนรักต่อให้คุณจะเหนื่อยกับคนรัก ต่อให้คุณจะเป็นอย่างไรก็ตามคุณก็จะพยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเองเหมือนคนเย็นชาถ้าคนอื่นมองเราเนี่ยเหมือนเราเย็นชาเราไม่ค่อยรู้สึกรู้สาแต่จริงๆไม่ใช่หรอกในใจลึกๆคุณก็เหมือนคนอื่นเจ็บเป็นทุกข์เป็นเสียใจเป็นเหมือนคนอื่นๆเขานั่นแหละไฟ นะจ๊ะแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างในด้านของความรักที่คุณจะต้องตัด บางคนถูกคนรักเก่าหรือคนรักคนเก่าๆกลับคืนมาแต่คุณก็ไม่อยากได้แล้วคุณมองถึงความเป็นจริงที่เป็นอยู่มองถึงอาการกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแล้วมันไปถึงจุดหมายปลายทางไม่ได้มันก็ควรจะตัดดีกว่าไหม หรือคุณไปโดนใครเขาแทงข้างหลังมาต่อหน้าเขาพูดจาดีคุณไปรับรู้ไปแอบรับรู้ว่าใครคนหนึ่งแทงข้างหลังคุณก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเป็นคนเก่าเป็นผู้ร่วมงานคนที่อายุน้อยกว่าได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ความรักของคุณเนี่ยบางคนมีเกณฑ์ของการวนเวียนกับสิ่งเดิมๆคุณอาจจะดีลกับราศีกันย์ ธาตุดินพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือดีลกับคนที่เขาค่อนข้างจะมีอีโก้สูงคุณก็มีอีโก้เขาก็มีอีโก้ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองคุณบางครั้งคุณก็นิ่งๆจริงๆนะถ้าคุณมองว่าในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์พูดไปก็ไม่ดีไม่พูดก็ไม่ดี พูดก็ไม่ดีไม่พูดก็ไม่ดีทำก็ดีไม่ทำก็ไม่ดี ทำก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ยคุณเลยพยายามที่จะนิ่งมากกว่าอารมณ์ของคุณคือพยายามจะนิ่ง นิ่งและก็ไม่อยากทำอะไรบางทีนิ่งเพื่ออาจจะอยากหาทางออกหรือคุณอาจจะมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่นะจ๊ะ ความนิ่งของคุณเนี่ยบางทีคุณก็อยากอยู่คนเดียวเพื่อคิดหาทางออกแต่คุณอาจจะคิดช้าไปหน่อยคิดนานไปหน่อยแต่คุณไม่ทำอะไรคุณไม่ทำอะไรได้แต่นิ่ง คุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์คอยให้คำชี้แนะคอย ให้คำปรึกษาคนอื่นหรือเป็นคนที่มีตรรกะและมีเหตุผลไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ไฟคุณรู้สึกถึงการที่มีเหตุและผลในการกระทำเสมอ แต่บางครั้งบางทีจำใจเขาเรียกจำใจต้องตัดใจต้องตัดความรู้สึกตัดความกังวลตัดบางสิ่งบางอย่างที่บั่นทอนชีวิตคุณออกไป อารมณ์นั้น บางทีคุณคิดมาดีแล้วแหละการที่คุณจะทำอะไรหรือพูดอะไรออกมาเนี่ยมันก็ได้รับการกลั่นกรองมาจากความคิดของคุณแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามอย่างที่บอก บางทีการนิ่งของคุณไม่ได้นิ่งอยู่เฉยๆหรอกนิ่งเพราะอะไรเพราะคิดแล้วว่าทำไปมันก็ไม่ได้ดีพูดไปก็ไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นการนิ่งคงเป็นหนทางที่ดีที่สุดไม่ใช่หนีปัญหาแต่ยังหาทางออกให้กับปัญหาไม่ได้ หรืออาจจะบางคนในคนรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลคุณกับเขาอาจจะมีภาระหน้าที่ต้องนิ่งต้องห่างกันสักพัก อารมณ์นี้ นี่คือพลังงานความรักของคุณ ที่คุณเจออยู่ มันเหนื่อยแหละช่วงนี้เหนื่อยกับงานมากนะบอกตรงๆเหนื่อยด้วยเครียดด้วย แล้วก็อาจจะมองถึงความรักความสัมพันธ์ที่เราจริงใจกับใครแล้วโดนใครเขาแทงข้างหลังเขาอาจจะพูดไม่จริงเขาอาจจะพูดต่อหน้าพูดอย่างลับหลังทำอย่างก็เป็นได้เช่นเดียวกัน คุณส่องใครอยู่คะมีเกณฑ์ของการส่องคนรักเก่าคนที่เด็กกว่าคนที่เป็นเพื่อนบางคนเป็นเพื่อนกันในกลุ่มเพื่อนฝูงสังคมเดียวกันอยู่ในสังคมเดียวกันไปส่องเขาดูว่าเขามีความสุขดีเนาะเขาไม่มีเราเขาก็มีความสุข อย่างนี้เราเป็นคนสำคัญของเขาหรือเปล่าออกอาการน้อยอกน้อยใจนิ่งไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บนิ่งไม่ได้แปลว่าไม่คิดคิดทุกอย่างนี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่าจ๊ะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันก็ลืมไปแล้วนะแต่บางสิ่งบางอย่างก็วนกลับมา วนกลับมาให้คุณต้องคิดวนกลับมาให้คุณต้องเศร้าและคิดหนักมากๆอารมณ์นี้อ่ะไปกันที่เส้นทางรักถัดไปของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอรักแบบไหนอยู่เส้นทางรักถัดไปของคุณต่อไปนี้จะเป็นเช่นไร จะเป็นเช่นไร เส้นทางรักถัดไปของคุณ ไฟเมษสิงห์ธนู เส้นทางรักครั้งนี้มันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบหรือมันจะไปอย่างไร The Hermit ยังมาเป็นเจ้าเรือน มีความเหงา มีความเงียบบางคนอยากถือศีลกินเจ ไปอยู่ใน safe zone ที่ปลอดภัย ติดติดติดออกอาการติด แต่เหงาอ่ะ รู้สึกเหงาจังเลยอ่ะ รู้สึกถึงความไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดหนักในเรื่องของการทำงานก็ได้ บางทีความรักก็ไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิต บางทีที่คุณกำลังเครียดไม่โฟกัสเรื่องรัก เพราะอาจจะมีเรื่องงานที่มีปัญหา และคุณจะต้องแก้ไข อาจจะมองถึงการรักตัวเองคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด บางคนโสดสวยและรวยมาก บางคนอยู่ตัวคนเดียวอยู่ที่ของคุณ The Devil ค่ะ บางคนอยู่ในรักซ้อน บางคนก็รู้ถึงปัญหานั่นแหละ แต่ก็ไม่สามารถจัดการปัญหาได้ อารมณ์เหนื่อยหน่อย เซ็งเป็ดนั่งเซ็งอยู่ตรงนี้ค่ะ มีคนมาหยิบยื่นไมตรีด้วยแหละ จริงๆ ด้วยความมีเสน่ห์ดึงดูดของคุณ มีคนมาหยิบยื่นไมตรี หยิบยื่นโอกาส แต่คนที่คุณชอบเขาก็ไม่ชอบคุณ หรือเขาก็มีปัญหากับคุณ แต่คนที่คุณไม่ชอบก็ทักคุณจัง Two of Cup The Devil Two of Cup ว้าว คุณกำลังเจ็บ คุณกำลังทุกข์ คุณกำลังกังวลใจ เพราะความรัก ที่หรือความผูกพันกับใครคนหนึ่ง หรือความต้องการเรื่องของเซ็กหรือการลุ่มหลง คุณกำลังหลงอยู่กับอะไร หลงหน้าหลงตาคนคนนี้ชอบนิสัยเขามาก ดูเขาสวยมาก ดูเขารวยมาก ดูเขาแพงมาก อยากได้คนนี้มาก และมันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า หรือเขาไม่เลือกคุณก็ได้ ไพ่สลับกันได้ คนที่ไม่รักก็ทักเราจัง คุณมีความเครียดนะ คุณกำลังต้องการใครคนหนึ่ง แต่ความต้องการนั้นคุณไม่โอ้โหไพ่ของความรัก การเริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะไปหลงรักใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ ช่วงเนี้ย อาจจะมีการหลงรักหรือ ในคนบางคนนะคะ ในธาตุไฟบางคน คุณกำลังไปลุ่มหลงกับคนใหม่ๆค่ะ เขารักคุณ คุณรักเขา แต่รักเราเป็นไปบ่ได้ หรือชัดเจนไม่ได้ หรือรู้กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคนเราคุยคุณอาจจะมีคนเข้ามาและคุณชอบเขา เริ่มความสัมพันธ์ เริ่มอารมณ์ เริ่มความรู้สึกกับการพูดคุย อาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกัน แต่คุณรู้ว่าเขาอาจจะแบบ อาจในที่นี้มันน่าจะมีใครสักคนที่มีคนข้างกายแล้วล่ะ เพราะว่ามันชัดเจนไม่ได้อะมันชัดเจนไม่ได้อยากได้เขามากอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้คนที่คุณไปดีลด้วยดูซิว่าเขาโสดหรือเปล่าเส้นทางรักครั้งถัดไปของคุณบางคนจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ๆ in love กับคนใหม่ๆผูกจิตผูกใจอยากไปเหลือเกินทั้งๆที่รู้ว่าเขามีเจ้าของค่ะ ทั้งๆที่หวั่นไหวหวั่นไหวเจ็บทุกข์เครียด ไม่รู้จะทำยังไงกับเส้นทางนี้ดี บางคนพยายามจะจัดการแล้วบางคนมีคู่แข่งในเส้นทางรักนี้ด้วย มีคู่แข่ง คนที่คุณไปชอบเขาอาจจะมีคนมาชอบหลายๆคนอารมณ์นี้ แต่มันไม่ได้ดั่งใจคุณอะเหมือนเขาก็รักคุณแต่เขาอาจจะไม่ให้โอกาสคุณก็เป็นได้เหมือนกันความรักนี้มีปัญหาแน่นอนมีคู่แข่งมีปัญหาและอุปสรรคแต่คุณก็จะอาจจะพยายามที่จะไปครองใจเขาให้ได้พยายามเอาชนะใจเขาให้ได้แต่คุณก็มีความเครียดเส้นทางรักครั้งนี้ไม่สวยหรูเส้นทางรักครั้งนี้ไม่ได้ราบรื่นโรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน มันค่อนข้างจะเครียดอยู่นะ มองถึงความรู้สึกถึงใครบางคนที่เป็นความรู้สึกของการที่เราทำอะไรไม่ได้มากนักกับความสัมพันธ์ ทำอะไรไม่ได้เลยทำก็เสียใจไม่ทำก็เสียใจ เดินไปจากไปก็เสียใจอยู่ตรงนี้ก็เสียใจและมันเป็นวัฏจักรที่วนเวียนไปไปกลับกลับคุณกำลังรออะไรอยู่คะ รออะไร รอทำใจรอปรับอารมณ์รอการปรับความเข้าใจรอให้เขาติดต่อมารอให้เขาง้อมาหรือรออะไรอยู่ รออะไรอยู่จ๊ะไฟ เส้นทางรักนี้ไม่สวยหรูค่ะ ไพ่มาบ่งบอกถึง ความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องมองถึงความชัดเจนว่าเราควรจะให้สถานะใดต่อกันเช่นเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือคุณอยากจะดูดูไปก่อนหรือคุณอาจจะไม่ชัดเจนแต่ชอบมากรักมากต้องการมากแต่มันเป็นไปไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นไพ่ที่มองถึงการเข้าตามตอกออกทางประตูหรือไพ่มองถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องตามศีลธรรมสักเท่าไหร่ ระวังไว้ให้ดีในเรื่องของความรักที่ไปเจอกับคนมีเจ้าของแล้วกันหรือตัวคุณเองมีเจ้าของก็ได้หวั่นไหวหวั่นไหว ใจของคุณหวั่นไหวและต้องการมากๆกับใครบางคนหรือ ในคนบางคนเนี่ย มันผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณกันไปแล้วฝันถึงคิดถึงไม่พูดไม่คุย ตัดสินใจไม่ได้ได้แต่รอคอย อารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกุมนี้ค่ะ ราศีกุม หรือคนที่มีชื่อเสียง เป็นนักโหราศาสตร์ นักพูด ใครบางคนมีครอบครัวแล้ว คุณออกจาก ความรู้สึกของใครบางคนไม่ได้ คุณน่าจะ มีการยึดติดกับใครบางคนที่คนนั้นบางในกรณีนะ บางคนเลิกลากันไปแล้ว ด้วยความอยากเอาชนะหรืออีโก้ที่รุนแรง แต่คุณไม่เคยลืมเขาได้เลย ใจที่อยู่ลึกๆยังผูกจิตผูกใจและผูกวิญญาณกันอยู่ คนคนนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่อีโก้สูงส่งเหมือนกัน มันหลุดพ้นไม่ได้สักที ยังวนเวียนความคิดที่ซ้ำไปเดิมๆ คิดถึง หลับตาก็คิดถึง ลืมตาก็คิดถึง ฝันถึงอารมณ์นี้ ในเส้นทางรักของคุณนะคะ ในบางคน ดูซิว่าคุณอยู่ในเส้นทางรักไหน เพราะอาจารย์อ่านของเส้นทางในความรักของคนที่มีเจ้าของและคนที่ไม่มีเจ้าของด้วยนะจ๊ะ ไฟเมษสิงห์ธนู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ